จบซีซั่นแล้วนะคะ ก็คิดถึงค่ะ บอกเลยว่า I miss you already <laughs> คือคิดถึงเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่า เราอยู่มาสามเดือนนะคะ เด็กแต่ละคนแล้วสำคัญที่สุดคือเราเห็นเขาตั้งแต่วันที่ เรายังไม่ทันรักเขาอะค่ะจนวันที่เรารักเขาไปแล้วแต่ละคนเนี่ยอย่างสี่คนสุดท้ายเนี่ยนะคะ มาริวเนี่ยจากคนที่ไม่ได้ มาแล้วแบบผิดธรรมชาติอะ จนกลายเป็นเด็กที่น่ารักธรรมชาติมีคนรักมากมายเบนซ์เนี่ยนะคะจากคนที่แบบตัวเล็กคิดมากการคิดมากของคนน้อยไปเยอะแม็กซ์เนี่ยนะคะจากหนุ่มที่หล่อแต่ไม่มีเสน่ห์จนวันนี้เสน่ห์ของเขาอย่างที่เราเห็นนะคะว่ามันมันมากมายแค่ไหนส่วนเจ้าโบ๊ทจากหนุ่มดื้อๆหนึ่งคนกลายเป็นหนุ่มที่ครองใจคนรักมากมายนะคะแล้วตัวเขาก็ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นภาพรวมปีนี้เงาะภูมิใจมากๆค่ะภูมิใจที่ได้เห็นเด็กเติบโตแล้วก็ดีใจกับ The Winner ของเราด้วยค่ะ สำหรับทุกคนนะคะที่มีความฝัน ถ้าคุณไม่ลงมือทำมันก็จะกลายเป็นแค่ความฝันเท่านั้นนะคะหรือที่เรียกว่าฝันลมๆแล้งๆถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้คุณรู้ว่าคุณทำได้หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะไม่รู้หรือคุณอาจจะไม่เชื่อก็ได้แต่ลองลงมือทำก่อนนะคะแล้วลองดูไปค่ะอย่านั่งอยู่เฉยๆแล้วก็คิดอยู่ในหัวนะลงมือทำค่ะแล้วมันมีพื้นที่ให้คุณแน่นอนค่ะ
ผมพอพี่แม็กได้ปุ๊บนะครับ ผมวางไอ้นี่แล้วกระโดดดีใจคือผมตั้งใจว่าให้พี่แม็กได้อยู่แล้วครับอยากให้พี่แม็กได้มากๆเพราะว่าเขาจะได้มีบ้านอยู่ในกรุงเทพไม่ต้องไปหาที่อยู่
พี่แม็กซ์ก็คือในใจก็คิดเอาไว้แล้วค่ะว่าต้องเป็นพี่แม็กซ์แน่นอนค่ะ เพราะว่าพี่แม็กซ์เป็นคนที่มีองค์ประกอบทุกอย่างครบมาก รูปร่างหน้าตาความสามารถนิสัยคือดีทุกอย่าง พี่แม็กซ์เป็นผู้ชายที่อบอุ่นมาก ตอนแรกคือหนูคิดว่าพี่เขาจะเป็นคนที่แบบเจ้าชู้เจ้าเล่ห์อะไรอย่างเงี้ยแบบเขาหล่อไงสายตาด้วยวิ่งวับวิ่งวับแต่จริงๆแล้วคือพี่แม็กซ์เป็นผู้ชายที่อบอุ่นมาก เป็นพี่ชายที่ดีมากคอยให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่อง แล้วก็แบบเป็นผู้ชายที่ใจเย็นมากค่ะ
แชมป์ปีนี้ก็แม็กเป็นคนเก่งครับ ก็อย่างที่บอกก็คือตอนที่เขาให้เขียนจดหมายเขาเขียนว่าแม็กเป็นคนที่พยายามประกวดหลายอย่างมาก เขาต้องการ ทำในสิ่งที่เขารัก ซึ่งวันนี้เขาทำสำเร็จแล้ว ซึ่งผมรู้สึกว่า รางวัลมันเหมาะกับคนที่มีความพยายามครับ และมีความอดทนและตั้งใจครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเหมาะสมแล้วครับ
ในบ้านพี่แม็กเป็นไงบ้างคะ
ในบ้านพี่แม็กอะครับ ก็เป็นคนซื่อๆครับ เป็นคนที่ที่เงียบๆผมก็ชอบแกล้งพี่แม็กเขาครับ ก็ พี่แม็กเป็นคนอบอุ่นครับ พี่แม็กเป็นคนน่ารัก แล้วเวลาผมจะเรียนเต้นสอนเต้นพี่เขาก็สอนให้อย่างเต็มใจครับ ก็ไม่ห่วงวิชาครับ ก็เป็นพี่ที่แสนดีครับ
แม็กก็เหมาะสมแล้วค่ะ ก็คิดกันไว้อยู่แล้วว่าน่าจะเป็นพี่แม็กก็ไม่ผิดคาดค่ะ ก็ดีใจกับพี่แม็กด้วย แล้วก็ จะพูดว่าเหมาะสมจริงๆค่ะ
ตอนอยู่ในบ้านพี่แม็กเป็นคนยังไงบ้างคะ
พี่แม็กเป็นผู้ชายอบอุ่นค่ะ เป็นพี่ที่ดีม ก ยิ่งตอนที่แพรวร้องเพลงคู่กับพี่แม็กอะไรอย่างงี้พี่แม็กก็จะคอยดูแลน้องดีมาก เป็นพี่ที่สอนทุกเรื่อง คอย เตือนน้องทุกเรื่องค่ะ แล้วก็เป็นห่วงน้องด้วยน่ารักค่ะ
พี่แม็กเหรอหนูดีใจที่เขาได้อะเพราะว่าเหมือนเขาอะหนูเคยเจอเขาในเวทีอื่นมาก่อนแล้วเหมือนเขาเป็นคนที่พยายามมากแล้ว ด้วยด้วยว่าเขาแบบตอนแรกเขาเป็นคนขี้อายอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตอนนี้เขาประสบความสำเร็จหนูแบบดีใจมากเพราะว่าเชียร์อยู่เป็นสี่คนสุดท้ายหนูก็เชียร์พี่แม็กอยู่ให้ได้เพราะว่าเหมือนเขามีออร่าจับไงว่าต้องได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แม็กในบ้านเป็นยังไงบ้างคะ
หนูอะคะหนูไม่ได้ค่อยคุยกับเขามากในบ้านแต่หนูชอบแกล้งเขามากกว่าชอบแกล้งเขาแบบเป็นคนนิ่งๆอะค่ะแล้วหนูก็เลยแกล้งแบบ ใช่ไหมชอบไปแกล้งแจะแหย่เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเขาก็แบบไม่ไม่งอแงงอแงเป็นผู้ชายขี้งอนนะคะ
โอ้พี่แม็กคือหนูคิดว่าพี่เขาเป็นคนมีความสามารถอะแต่ที่ที่เขามีมากที่สุดคือเสน่ห์คือเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนซื่อๆหนูว่าคนแบบนี้คือแฟนคลับจะรักแบบตลอดและตลอดไปอะเขาจะเข้าหาคนง่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาหนูว่าเขาเหมาะสมที่จะเป็นแชมป์อะหนูก็คิดอยู่ว่าในสี่คนท้ายคือหนูว่าทุกคนเก่งหมดแต่ใจหนูหนูว่าพี่แม็กน่าจะได้อะเพราะว่าเหมือนแบบ ด้วยตัวเขาอะมีเสน่ห์มากเต้นก็เก่งที่สุดแล้วตรงนี้คือสิ่งที่พี่แม็กมีแล้วก็ได้เปรียบอะค่ะก็ขอให้คุณพ่อสู้ๆค่ะ
ค่ะก็สำหรับแชมป์ปีนี้นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนคิดไว้เลยว่าต้องเป็นพี่แม็กซ์ค่ะ ก็รู้สึกพี่เขาเหมาะสมกับตำแหน่งค่ะ พี่เขาเก่งมากๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาของพี่เขาแล้ว พี่เขาแบบเขาใฝ่ฝันมานานแล้วพี่เขาก็เหมือนแบบ สู้มาเยอะค่ะ แล้วก็พี่พี่แม็กซ์เป็นเป็นพี่ที่อบอุ่นด้วยเป็นเอ่อพี่ที่น่ารักน่ารักกับน้องๆทุกคนค่ะ แล้วก็พี่แม็กซ์ก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็ เต้นได้ได้แบบ step เทพที่สุดค่ะ ก็แล้วก็เป็นคนคนหนึ่งด้วยที่ไม่เคยออกมายืนปากเหวที่รู้สึกแบบสุดยอดมากพี่ทำได้ยังไงพี่เก่งมากก็เป็นขวัญใจมหาชนจริงๆค่ะรู้สึกดีใจกับพี่ๆเขา
โอ้โห
ประกาศผล
บอกแล้วผมบอกตั้งแต่ในบ้านแล้วใช่ไหมว่าเขาเนี่ยจะต้องได้แชมป์เชื่อยัง
เขาไม่เคยยืนปากเหวเลยครับพี่เพราะฉะนั้นเขาจะไม่รู้สึกเลยครับว่าปากเหวมันน่าเอาขนาดไหนครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับผมกับมันนี่ยืนบ่อยเลย
ไม่แต่คือพี่แม็กอะเขาสมควรได้ครับ เพราะว่าทั้งเก่งเต้นเก่งแล้วการพัฒนาเขาดีมากพัฒนาการเขาดีมากแล้วก็ เขาเป็นคนมีความขยันความคิดเขาอะผมชอบมากเลยนะเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากจริงๆอะครับสมควรได้แหละ
ตามอายุเอ้ยไม่ใช่ก็คือตามวัยเนาะเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรอย่างงี้ก็สมควรที่จะได้แชมป์
เออ
ไม่ใช่ไม่ได้ว่าแก่คือ เขาเขาตั้งใจมากเลยนะครับเวลาอยู่ในบ้านนี่คือแบบประมาณสักห้าทุ่มเนาะห้าทุ่มกว่าๆกับเที่ยงคืนไปเล่นฟิตเนสโอ้โหเยี่ยมเลยครับผม
ครับ นี่ไปเล่นนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะ
อ่า